ระวัง หมาหมา ออกเออ ระยะไกลกว่าเดิมนะครับหนึ่งร้อยเมตรสุดสนามเลย อ่าเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อย
ชมพูชมพูน้ำเงินโอเคฟ้า
อ่าปหนึ่งถึงปสามหญิงครับ
ไอตัวเล็กได้ที่สาม
เข้าช่องวิ่งเลย
สาม ที่สามที่สาม
ปหนึ่งถึงสามหญิง
ใช่ใช่ถูกนะถูกแล้ว ไม่ไม่แทงไม่แซงมันกระโดดมันเลยช้า
ปล่อยไปแล้วครับ วิ่งหนึ่งร้อยเมตรปหนึ่งถึงปสามหญิงนะครับ โอ้ สีฟ้าชมพูครับฟ้ากับชมพูคู่ขี้กันเลยครับช่องที่สองกับช่องที่ห้า แล้วก็เข้าเส้นชัย ที่หนึ่งน่าจะสีชมพูที่สองสีฟ้า และที่สาม สีฟ้าอ่า อ่าต่อไปนะครับปสี่ ระวัง วิ่งให้สุดครับวิ่งให้สุด อ่า แล้วก็เข้าเส้นชัย อ่าต่อไปเป็นประเภทหญิงนะครับปสี่ห้าหก นักกีฬาเข้าที่ ระวัง โอ้สูสีกันมากครับสามสี่คนนี่โอ้โหต้องใช้กล้องหรือเปล่า โอ้วิ่งหน้าตั้งเลยครับ โอ้เส้นชัยต้อง โอ้ย กระโดดเข้าไปเลย อ่ะต่อไปมัธยมครับมัธยมชาย หนึ่งร้อยเมตร ต่อจากมัธยมชายก็เป็นมัธยมหญิงครับ มา ลงอ่ะปล่อยไปแล้วครับพี่มัธยมโอ้ พี่เค พี่เก่ง พี่โชสูสีมาก ใครจะเข้าใจก่อนโอ้ยเอ้ย มองไม่เห็นไกลเกินไป
โชคสามเก่ง
อ่ารายการสุดท้ายครับ
โชคสองเก่งสาม
ก่อนที่จะรับรางวัล ผู้หญิงสีชมพูมาเร็ว
โชคสองเก่งสาม
รายการสุดท้ายครับประเภทกีฬา ก็จะได้มอบรางวัลแล้วก็พักเที่ยง
ต้นกลับ
นะครับขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคำเพียรบุญปกนะครับ คุณพ่อสมบัติคุณแม่ปิยวรรณบุญปกนะครับ คุณพ่อคำเพียรบุญปกสี่สิบบาทนะครับ คุณพ่อสมบัตินะครับแม่ปิยวรรณบุญปกหนึ่งร้อยบาท
ลง
ปล่อยมาแล้วนะครับ โอ้สีฟ้าครับฟ้ากับชมพูครับชมพูชมพู โอ้ย อ่าพลอยรุ้งนะครับที่พลอยรุ้งสปีดนักกีฬานะครับ
อ่าวิ่งคุยกันนะครับสองคนสองคนหลังวิ่งคุยกัน
จะถอดหน้ากากนะวันนี้
อ่าต่อไปนะครับเราจะมอบรางวัลนะครับ ได้ยินชื่อใครนะครับให้